สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแล้วก็เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้นะครับหลายท่านนะครับอยากจะรู้ว่าเอ๊ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนกับกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรแล้วก็บัตรคนจนเนี่ยจะได้หมดทุกคนหรือไม่อย่างไรนะครับโดยรายละเอียดเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งนะครับทางด้านนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้มีการ ปาฐกถาพิเศษนะครับวิสัยทัศน์ประเทศไทยซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมที่พารากอนนะซึ่งเขากล่าวในตอนหนึ่งนะครับว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยนะครับจะให้กับกลุ่มเปราะบางจำนวน 14.5 ล้านคนเป็นกลุ่มแรกว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้คำว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยบางทีนะครับบางคนก็คิดไปเด็ก ผู้สูงอายุผู้พิการประมาณนี้นะซึ่งกลุ่มเปราะบางเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับแอดมินนะครับก็พยายามหาข้อมูลรายละเอียดนะครับในขณะที่ทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีตอนนี้นะครับเขาก็เปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการแจกเงินสดกลุ่มเปราะบางก่อนแต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดแถลงนโยบายอย่างเป็นทางการตามขั้นตอนของรัฐสภาต่อไปนั่นเองนะทีนี้นะครับในเรื่องของกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มแรกบอกว่าได้เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทจำนวน 14.5 ล้านรายเนี่ยนะครับก็แบ่งรายละเอียดเป็นดังนี้ครับคุณผู้ชมก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน 13.5 ล้านรายก็เรียกง่ายๆว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสำหรับผู้ที่ถืออยู่ตอนนี้ก็คือได้หมดทุกคนนั่นเองนะถ้าเกิดว่าแปลนะครับในลักษณะที่เป็นความหมายของกลุ่มเปราะบางจากที่บอกว่าจำนวน 14.5 ล้านคนนั่นเองแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มคนผู้พิการนะครับจำนวน 1 ล้านรายนั่นเองนะครับก็รวมแล้วจะใช้เงินงบประมาณกลางปี 2567 แจกเงินจำนวน 1.45 แสนล้านบาทนะครับในเดือนกันยายนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ 14.5 ล้านรายที่เขาแจ้งว่าระบุว่าเป็นกลุ่มแรกเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดทั่วประเทศตอนนี้ 13.5 ล้านรายแล้วก็ผู้พิการอีกจำนวน 1 ล้านรายนะครับก็เป็น 14.5 ล้านรายนั่นเองครับคุณผู้ชมนี่เป็นรายละเอียดนะครับทีนี้กลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยครับกลุ่มผู้พิการครับแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองนะอันนี้คือความหมายนะคุณผู้ชมสำหรับเด็กแรกเกิดอะไรน่าจะไม่ใช่นะครับอันนั้นนะเพราะว่าก็เน้นแจกกลุ่มที่เป็นกลุ่มของผู้ที่เข้าเกณฑ์นะครับ กลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับก็ รวมทั้งหมดแล้ว ตอนนี้นะครับ ทางด้านรัฐบาลก็น่าจะมีการพิจารณาแล้วก็มีการหารือนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมีการสรุปแล้วก็แถลงต่อไปซึ่งก็ คิดว่านะครับน่าจะเป็นการแจกเงินสดแล้วก็รายละเอียดการแจกเงินถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะเป็นช่วงของเดือนกันยายนนะครับก็รายงานข่าวก็เป็นไปตามนั้นนะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้ก็ต้องมาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าในเรื่องของนโยบายหรือว่าเรื่องของกรอบเวลานะครับมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องดูความชัดเจนจากทางรัฐอีกครั้งนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับจะเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งกระทรวงการคลังเคยแจ้งตัวเลขผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนราว 14.98 ล้านคนนะครับเป็นกลุ่มแรกรับเงินสดดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทตามแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล และสัญญาณที่ดีในเร็วๆนี้ที่ผ่านมานะครับก็คือราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 วงเงิน 122,000 ล้านบาทใช้กับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและก็สร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจซึ่งนะครับเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าก็มีการ ใช้ราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับก็เรียกง่ายว่ารัฐบาลตั้งงบนะครับมาแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตแน่นอนนั่นเองนะครับ